พาย รินรดา เล่าเบื้องหลังเจมส์ มาร์บังแดดให้ ที่โดนแซวสนั่น ใครๆก็อยากเป็นพาย ไปร่วมงานแต่งงานของหมากปริญกับคิมเบอร์ลี่ที่อิตาลี คู่รัก พาย รินรดากับเจมส์ มาร์ ก็ถูกแซวไม่หยุดเรื่องความหวาน โดยเฉพาะภาพถ่ายที่ถูกผู้จัดการส่วนตัวนำมาโพสต์ ให้เห็นว่าท่ามกลางแสงแดดแรง พายก็สบายๆ อยู่ในร่มเงาที่เจมส์ยืนเอาตัวบังแสงไว้ให้ เรื่องนี้พายยอมรับเขินๆว่าเธอโดนแซวหนัก บังเอิญว่าแดดมันแรงมากๆ เขาก็ใจดีว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวบังให้ ก็ต้องขอบคุณเขาค่ะ เพราะหลังจากนั้นแก้มแดง หูแดงเพราะร้อน เขาดูแลดีแบบนี้แล้วอยู่แล้วค่ะ เป็นคนน่ารักอบอุ่นแบบนี้อยู่แล้ว พอมาในอีกสถานะหนึ่งก็ดูแลเราอย่างพิเศษมากขึ้น เรื่องโดนแซว ทุกครั้งที่โดนก็ยังทำหน้าไม่ค่อยถูกเขิน และพอเล่าให้เจมส์ฟังเขาก็ขำๆยิ้มๆ ต้องเบาโมเมนต์ลงหรือเปล่า คือการแสดงความรักมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณเขาที่มีความรู้สึกให้กับเรา ที่ผ่านมาเจมส์ก็ดูแลดีตลอด ช่วยถือของพาไปกินข้าว คอยถามว่าเดินเหนื่อยไหม คอยดูแลทุกอย่าง จะคอยดูว่าเราโอเคหรือเปล่า ส่วนที่ชาวเน็ตบอกว่าอยากจะเป็นพาย รินรดาสักครั้ง เจ้าตัวยิ้มเขินก่อนบอก พายไม่รู้จะพูดยังไง ทุกวันนี้ก็รู้สึกซาบซึ้งในความดีของเขา ในความรักที่เขามีให้เรา ก็เป็นความรู้สึกดีๆ ที่เราก็มีกลับให้เขาไปเหมือนกัน